เมนูต่อไปค่ะ น้ำพริกนะคะ รอชมเลยจ้า ต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ปาเอาเขาเรียกอะไรอะพริกกับหอมกับกระเทียมไปย่างแล้วจะตำน้ำพริกนะคะตำแจ่วหมักเลนหรือน้ำพริกขี้กงขี้กาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าปาเรียกแจ่วหมักเลนเพราะว่าปาจะใส่หมักเลนเยอะหน่อย หมักเลน <laughs> หมักเลนก็คืออะไรคะเพื่อนๆคะ มะเขือเทศค่ะ จังหน่อยกับซีจื้ออันเขาเรียกอะไรความลาวความไทยสับสนกันไปทั้งภาษาอังกฤษนะคะป้าใช้3ภาษาเลยนะคะ อยู่ที่นี่อังกฤษไทยลาวค่ะ นี่ปลาหมกเสร็จแล้วนะคะปลาก็จะลงไปตำเลยนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว วันทุกที่กรึบ เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นหรอกเนาะ ปลาขอขูดลงหน่อยนะ น้ำพริกนะคะน้ำพริกมะเขือเทศวันนั้นที่ตำไปที่ลงคลิปไปเพื่อนหมดแล้วนะคะ อันนี้ปลาทำนิดหน่อยนะคะอันนี้ไม่ทำเยอะรอบนี้เพราะว่ามะเขือเทศปลามีไม่เยอะปลามีมะเขือเทศแค่นิดหน่อยเองนะคะ เป็นมะเขือเทศที่เอามาตำส้มตำด้วย แต่ว่า แจ่วน้ำพริกเราหมดเราก็อยากจะทำแจ่วไว้กินเนาะ ก็เลย เอามาติดอีกเนาะอันนี้ก็เสียดายมันเนาะไม่ช่างมันหรอก ไม่เสียดายหรอก <laughs> โขกค่ะ โขกก็จะเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็โขกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน โอเคเลยค่ะ แต่รอบนี้ปาไม่ทำเยอะนะเพื่อนๆทำนิดหน่อยทำกระปุกเล็กๆค่ะคราวที่แล้วปาทำ2กระปุกเลยเพราะว่า คุณย่าซื้อมะเขือเทศมาเยอะมาเป็นเทรเลยมาเป็นแพ็คใหญ่เลย อันนี้ไม่มีมะเขือเทศปามีใช้มะเขือเทศที่ตำส้มตำอะค่ะ เอามา โขกนิดหน่อย ประมาณ10ลูกค่ะ ลูกเล็กค่ะไม่ใช่ลูกใหญ่คราวที่แล้วนี่ลูกใหญ่นะซื้อมาเป็นพวงแบบ มะเขือเทศที่นี่เขาจะเป็นแบบว่าลูกใหญ่หน่อยแล้วก็จะเป็นพวงๆค่ะสวยๆเป็นเลื้อยมาเลยซื้อมาจากคอสโก้ ป้าโขกก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะไปเอาเครื่องปรุงมาปรุงกันนะ ป้าจะใช้น้ำปลาร้านะคะเพื่อน ใช้น้ำปลาร้าอย่างเดียว นะคะแล้วก็ผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าผงนัวนะคะแค่นั้น ไอ้ความเปรี้ยวเราก็ได้จากมะเขือเทศแล้วนะคะแล้วก็ เผ็ดเราก็ได้จากพริกแดงนะคะพริกแดงไทยชิลลี่นะคะแล้วก็ ความหวานเราก็ได้จาก หอมแดงนะคะกับกระเทียมนะคะกระเทียมไม่หวานหรอกแต่ว่าหอมแดงเขาจะออกหวานนะคะ โอ้เมื่อยแขน <laughs> เมื่อยแขนมันสูงด้วยค่ะปลาที่เผอิญปลาแบบ จริงๆต้องเอาลงไปตำมันอยู่ข้างล่างแต่ทีนี้ปลาแค่แบบว่าสแมัชเขาเฉยๆเพราะว่า มันสุกแล้วค่ะมันเละๆแล้ว ปลาอยากตำให้เละๆนิดนึงเวลาเอาข้าวเหนียวดิบอ่ะมันจะขึ้นมาแบบว่าพอดีกินนะแต่ว่าถ้าเราแบบตำอีโลโคเคเกินบางทีมันไม่พอดีกินค่ะจริงๆใส่ปลาร้าต่อนได้เลยนะโอ้ปลาร้าต่อนพูดถึงปลาร้าต่อนน้ำลายไหล <laughs> จากฉีกปลาร้า อยากฉีกกล่องปลาร้ามากเลย แต่ไม่มีค่ะไม่มี ยังไม่ได้ไป ยังไม่เห็นนะ เขตที่ปาอยู่อ่ะ เห็นมีพี่ที่อยู่อเมริกานะคะ อีกช่องหนึ่งอ่ะ ที่เขาบอกว่ามีปลาร้าต่อนมาขายแล้วอ่ะ เป็นแบรนด์ของไทยเราอะค่ะ แต่ว่าปายังไม่เห็นปายังไม่เห็น แบรนด์อะไร เดี๋ยวป้าบอกอีกทีนึงปาจำไม่ได้ <laughs> ปาจำไม่ได้ปาจำไม่ได้ แบรนด์ไทยเราแหละ ปาก็อยากเอามากินอยู่นะ เนาะ เนี่ยเอามาใส่ลงไปได้เลยเนี่ย เพราะว่าเห็นไหม เขาน่าทานแล้วอะเขาแบบว่าสีสันเขาเนี่ยค่ะ เออแล้วปาทำไมไม่ตักให้เพื่อนๆดูอะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรียนไปเดี๋ยวไปเอาปลาร้าก่อนนะแป๊บนึงเพื่อนๆเดี๋ยวมาแป๊บเดียว ต่อเลยค่ะ มาแล้วปลาร้าปลาร้ามาแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ตวงก่อนนะคะนิดนึงปลาร้าตัวนี้ออกเค็มนะคะ ชื่อปลาร้าอะไรนะแซ่บนัวอะไรประมาณนี้แหละอยากออกเค็มค่ะ ต้องตวงนิดนึงนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอค่ะ น่าจะได้แล้วเพราะว่าปลาไม่ได้ทำเยอะ หนูไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ลูก เอาเยอะไปหนูก็กินไม่หมดอยู่ดี แม่ถึงบอกว่าจะเอาไปเยอะทำไมกินก็ไม่หมด เสียดายของจมลูกค่ะ <laughs> ชิมค่ะ อร่อยอ่ะ เลิศ อร่อยเลิศมากเลยค่ะเพื่อน อร่อยอ่ะมันอุ้ยทำไมแบบว่ารสชาติดีจังเลยทำน้อยทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย อร่อยอร่อย ไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วอ้าวลืมอะไรรู้ไหมเพื่อน ลืมต้นหอมกับผักชี <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งไปเอามาใส่ก่อน แป๊บเดียวแป๊บเดียว มาแล้วจ้าต้นหอมผักชี <laughs> หั่นเรียบร้อยลืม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 โอ้โหจะเยอะไปไหนเออเอาเยอะๆนี่แหละ หอมดี ใส่เข้าไปเยอะๆอ่ะเสร็จ แล้วก็ยวกเลยค่ะเอาเดี๋ยวนะล้างมือแป๊บเดี๋ยวจ้าที่รักจ้าล้างมือแป๊บนึงเนี่ยผักชีแบบว่าได้มาแบบว่าต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนดูดิต้นใหญ่มากผักชีอันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะพอดีคุณแม่ที่วัดเอามาให้ คุณแม่อยู่วัดนะคะที่เขามาแบบว่ามาวัดมาทำบุญเอามาให้ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เหมือนน้ำพริกผักชีเลย <laughs> ใส่ผักชีเยอะเกิน น้ำพริกน้อย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปหาถ้วยใส่ก่อน หากล่องใส่ก่อนค่ะ วันนี้ทำน้อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำเยอะ ใส่กล่องเล็กก็พอ อันนี้กล่องเล็ก นี่แค่นี้เอง จุ่มลงไป โอ้ย พอดีงามเลยค่ะนี่ นี่ น่าทานไหม อร่อยนะ ชิมแล้ว ชิมแล้ว อร่อยมากค่ะเพื่อนจ๋า นี่เสียดายค่ะ ขูดให้ครบ ให้ออกจากครกให้หมดเลย จะไปแล้วเหรอคะที่รัก พ่อบ้านค่ะ พ่อบ้าน สามีของดิฉัน อวดหลัวนิดนึงค่ะ ต้องอวดหลัวนิดนึงนะคะ ไม่อวดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ไม่อวดหลัวไม่ได้เลยนะ เนาะ ต้องอวดค่ะ มีหลัวหล่อต้องอวดเนาะ ใช่ไหม <laughs> Love you <laughs> Love you ดูให้จบคลิปนะเพื่อนๆ แล้วจะเจอพ่อบ้านปานะ น่ารักมากเลย <laughs> หล่อด้วย <laughs> ไปแล้ว ไปออกกำลังกายแล้ว <laughs> นี่ค่ะ น้ำพริกเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ ปาล้างมืออีกทีนึง <laughs> ล้างมืออีกทีนึงนะ ปาต้องใส่ถุงมือนะเพื่อนๆ ปาทำข้าวปาชอบใส่ถุงมือ นี่ อร่อยมาก น้ำพริก ถ้าใส่ต่อนปลาร้ามันก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าเนาะ แบบบ้านเรา แต่ว่าอันนี้ปาใส่ โอ้ย แดดกระส่องหน้าแท้เนาะ หิวแสงกับแสงมาลำไรแท้ อยากได้แสงหลายๆเนี่ย <laughs> นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำพริกแจ่วหมากเลนของปลานะคะ อร่อยมากเลย แซ่บหลาย แซ่บหลายนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะ บายเลยนะ เอาไหม เอาข้าวเหนียว เดี๋ยวไปจกข้าวเหนียวมาแป๊บนึง มาแล้วจ้ะ ข้าวเหนียว เพิ่งนึ่งเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วค่ะ นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ นี่ เราก็มาดิปเลยนะคะ เป็น เขาเรียกอะไร ลาวซอสนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แซ่บค่ะ บายโลดพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ แซ่บอีหลีเด้อ บ่ได้ขี้ตั๋ว You know ตอนเราแบบว่า make a little bit why so good? <laughs> Why so good? <laughs> It's so good. ไม่ดอกซอส ลาวซอสเสร็จ ลาวซอสนะคะ ลาวซอส spicy sauce หรือแจ่วบอง แจ่วบักเลน whatever แซ่บอีหลี แซ่บเลย ขอบคุณทุกการรับชมจ้ะ ไปละ แซ่บ พี่น้องกันไปแล้ว แซ่บอีหลี ไปเลยเด้อจ้าคลิปนี้ ก็ขอลงคลิปยาวไปเรื่อยๆนะคะ ใครดูจบก็ขอบคุณค่ะ ใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวครีเอเตอร์ด้วยกันนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวค่ะ